สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องแล้วแลง Channel นะคะ วันนี้จะพามาทำยำมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ อันนี้คือมะม่วงที่เราหั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำยำของเราก็จะมีพริกผงปลาร้าน้ำตาลนะคะ โคเลโคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำมะม่วงลงไปคลุกกับน้ำยำที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ วันนี้เราก็จะมีหอมแดง มีถั่วดินนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะไปหาซื้อกุ้งแห้งกับปลากรอบไม่ได้นะคะ ทางบ้านฝนตกหนักมากเลยค่ะ เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมดู อยากให้หวานก็เพิ่มน้ำตาลนะคะ เพิ่มปลาร้า เพิ่มน้ำปลาให้อยากได้รสไหนก็แล้วแต่เราเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณแบบนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำดูนะคะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ